สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะ กับเพจที่ให้เนื้อหาสาระที่ออกมาในรูปแบบของผญากลอนม่วนๆมาเล่าสู่ให้กันฟัง ติดตามเบิ่งกันได้เนาะค่ะที่ช่องเพจคุณค่าเมื่อยังมีลมหายใจ หรือว่าเข้าไปเบิ่งใน YouTube ก็ได้ อีกช่องทางหนึ่งเนาะค่ะในการฟังผญาพิมพ์คำว่าดรจุดภาวิไลพิมพ์ภาษาลี เข้าไปฟังเนื้อหาสาระที่นำมาฝากกันในรูปแบบของผญาเพื่อให้ข้อคิดร่วมกันตามวิถีของวัฒนธรรมที่เฮาเป็นอยู่ หรือว่าเรื่องราวของการบ้านการเมืองเฮาสิได้ข้อคิดและมีมุมมองต่างๆไปนำกัน แต่ก็อย่าลืมกดติดตามแสดงความคิดเห็นเสนอแนะเข้ามาได้ คลิปใดที่คิดว่าเป็นประโยชน์ต่อคนฟังส่วนใหญ่ก็สามารถแชร์ไปได้ ขอฝากเอาไว้และขอบคุณกันทุกคนเนาะค่ะ เอาละค่ะหันเข้ามาสู่เนื้อหาว่ามีอีหยังแน่ที่นำมาเล่าสู่ให้กันฟังในมื้อนี้ เนื่องจากช่วงนี้เป็นห้วงของระยะเวลาของปลายปีงบประมาณ ที่มีหลายท่านที่มีอายุครบ 60 ปี และเป็นเวลาที่จะต้องก้าวสู่ผู้สูงอายุตามอายุขัย บางท่านหรือหลายท่านที่เป็นมนุษย์เงินเดือนก็ถือว่าเป็นเวลาเกษียณของเจ้าของแล้วจากงานประจำ โดยเฉพาะผู้ที่มีอาชีพรับราชการหรือว่ารัฐวิสาหกิจ หรือรวมไปถึงพนักงานของหน่วยงานภาคเอกชนก็มีคือกัน ที่แต่ละหน่วยงานสังคมหรือว่าประเทศเพิ่นกำหนดแตกต่างกันออกไป อาจสิเป็น 60 ปี หรือว่าหลายกว่าหรือว่าน้อยกว่าก็มี แต่ในสังคมไทยก็ใส่เกณฑ์ 60 ปีเสียส่วนใหญ่ ฉะนั้นก็มีหลายคนคือกันที่จะต้องเตรียมตัวเกษียณในปลายเดือนกันยายนนี้ เมื่อสิเกษียณแล้วมักสิใช้คำว่าสิถอดหัวโขน ซึ่งคำว่าหัวโขนมาจากการแสดงละครก็มักสวมหัวโขนแทนหน้าตัวละครนั่นเอง เนื่องในโอกาสเทศกาลการเกษียณอายุงาน มื้อนี้ผู้เว้าได้นำบทผญาบทกลอนมาฝากผู้ที่ใกล้เกษียณกันนำมาลองฟังกันเบิ่งค่ะ อันตำแหน่งยศสั้นมันเป็นเพียงสิ่งสมมุติ พากันหยุดคิดบ้างบางคนนั้นอาจสิหลง มันก็คงเป็นย้อนหลงไหลในลาภยศ อดทำใจบ่ได้ในเมื่อต้องอวยลง บางก็หลงในอำนาจอาจบ่จักมักติดยึด ก็เลยคิดว่าตนนั้นใหญ่กล้ากว่าผู้ใด มักสิเป็นเหตุให้หลายคนบ่หูเมือ เหลือเวลาอีกบ่ช้าสิลาโลกชีพบ่ยั่ง คนเฮาอาจจะหลงกับบทบาทสิ่งสมมุติที่ถูกกำหนดเอาไว้ ให้มีอำนาจหน้าที่ตำแหน่งที่เคยทำและยึดติดก็มี ถ้าหลงไหลในยศสั้นมันคงสิเป็นทุกข์ หรือตกยุคก็ว่าได้ให้เฮานั่นคิดเบิ่งเอา มันก็คงอุกเอาถ้าแม่นเฮาบ่จักปล่อย อยู่หอคอยง่าสร้างลงมาบางก็บ่เป็น มองบ่เห็นโลกธรรมแปดสิเป็นคนที่ยึดติด บ่ค่อยคิดว่าคนนั้นมันมีขึ้นกับพองลง มักสิหลงคำยองบริวารมาแหนแห เมื่อยามแก่อายุมากสิลำบากย้อนว่าหลง ถ้าหลงอำนาจบ่ฮู้จักปล่อยวาง มัวยึดติดกับการมีคำย่อยอง มีลูกน้องห้อมล้อมก็คงลำบากตอนแก่ชรา ถ้าพวกเฮาเฮียนฮู้ความเป็นไปของชีวิต พิจารณาเบิ่งแล้วคงสิฮู้ดอกแก่ใจ บ่มีไผอยู่ค้ำฟ้ามีชราตามอายุ มันมีผุพังม้างคือด้ามดังสิ่งของ ให้เฮามองรอบด้านว่าสังขารมันบ่เที่ยง เป็นแต่เพียงสมมุติไว้บ่มีใดดอกอยู่ทน เฮาทุกคนก็คงม้วยมรณากันถ้วนทั่ว อย่าสู่มัวหลงโลภบ่มีใดหูเมื่อคิง ในโลกนี้บ่มีผู้ใดอยู่ค้ำฟ้า ย่อมมีการเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา ถ้าฮู้เมื่อคิงก็คงสิดีและฮู้จักปล่อยวางบ้าง เมื่อกันยาผ่านพ้นมีหลายคนพ้นตำแหน่ง ถ้าแข็งแรงก็คงใช้เวลาว่างเมื่อเกษียณ เพื่อได้เพียรเฮียนฮู้ความจริงของชีวิต ใช้ความคิดแต่ละมื้อคงสิได้แม่นทบทวน เป็นสำนวนที่เคยเว้าคนเฮาสูงแล้วโค้งอวย บ่ว่ารวยหรือสูงชั้นคนนั้นก็ลงดิน มันบ่บินโบยฟ้าอยู่เวหาไปตลอด คงสิจอดจนได้ไผบ่ฮู้ให้หินตอง เมื่อผ่านพ้นเดือนกันยาหลายคนก็ลงจากตำแหน่งลงจากอำนาจ คงสิเอาเวลามาสร้างสุขหลายกว่าเก่า ถ้าฮู้จักปล่อยวางก็สุขได้ คงสิถึงเวลาแล้ว โรงละครใกล้สิปิด ใช้ชีวิตตามบทบาทการเล่นเพื่อแสดง ใช้แฮงกายใจทุ่มเทใส่งานแบบบ่คิด ว่าชีวิตมันย่อมมีมื้อได้ปล่อยวาง คือกับย่างทางเวิ้งเที่ยวไกลมันย่อมเมื่อย ถ้าแบกหนักอยู่เลิงเรื่อยสิตายถิ่มแม่นบ่ยัง อย่าสู่ลังเลถอนโรงละครโรงใหญ่ ใส่หัวโขนมาโดนแล้วถอดไว้ให้ปล่อยวางซะแล้วพี่น้องเฮาเอ่ย คำว่าหัวโขนนี่เป็นบทบาทสมมุติ หัวโขนนี่เป็นสิ่งสวมหรือว่าครอบหัว ปิดบังส่วนหน้าของผู้แสดงโขนที่มีรูปลักษณ์ต่างๆ ตามบุคลิกของตัวละครคล้ายกับหน้ากากก็ว่าได้ โขนก็เป็นศิลปะการแสดงอีกอย่างหนึ่งนั่นเอง โขนนี่ก็ถือว่าเป็นปาณีตศิลป์ เป็นศูนย์รวมของวรรณกรรม วรรณศิลป์ นาฏศิลป์ คีตศิลป์ และหัตถศิลป์ นั่นก็คือเป็นการรวมเรื่องราวของการแสดง การโต้ตอบในทางดนตรี ท่าร้อง ท่ารำต่างๆ นี่ก็เลยเป็นที่มาของคนทำงานในองค์กร ว่าเป็นเพียงการใช้ชีวิตในช่วงสวมหัวโขน คือทำตามหน้าที่บทบาทตำแหน่งยศชั้นและอำนาจ ที่ทางหน่วยงานมอบให้หรือว่าสังคมมอบให้ พอเบิดเวลาก็สิถอดหัวโขนเลยบาดนี้เพิ่นเอิ้นว่าเกษียณอายุนั่นเอง ถ้าบ่ถอดหัวโขนหรือเลิกแสดงก็ย่อมเป็นตัวตลก หรือละครหลงโลงบ่ถูกต้องก็ว่าได้ ฉะนั้นถ้าผู้ใดมีหัวโขนก็ต้องฮู้จักความถอดออกไว้ ถ้าสวมหัวโขนตลอดไปคงสิบ่แม่น เพราะว่านอกจากเป็นตัวตลกแล้วอาจสิทำให้ผู้สวมหัวโขนนี่อึดอัด หรือบ่เห็นใบหน้าที่แท้จริงของเจ้าของ มัวแต่หลงในหัวโขนนั่นเอง มื้อนี้ก็เลยขอฝากกันเอาไว้เนาะค่ะว่าถ้าผู้ใดมีหัวโขนแล้ว แล้วฮู้จักปล่อยวางได้ ก็ย่อมหายใจโล่งและก็ม่วน บ่ต้องปันหนา หรือแสดงตามบทบาทที่มีคนคอยกำกับอีกต่อไป เอาละค่ะ มื้อนี้ฝากกันเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ขอให้สุคนถอดหัวโขนอย่างมีความสุขในวัยของบั้นปลายชีวิต อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าให้ใกล้ ความไข้อย่าให้มี สุขสบายกันสู่ผู้สู่คน พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ